สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหารเกี่ยวกับความยาวนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับหน้า 64 นะคะ โจทย์บอกว่าข้อ 2 หาคำตอบ ข้อ 1 หน่วยเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตรตัวตั้ง 60 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตรหารด้วย 4 นะคะ4คูณอะไรไม่เกิน 6 4คูณ1เป็น 4 4แล้วนับให้ถึง 6 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 เหลืออีก 2 นะคะต่อไป 4 คูณอะไรจะได้ 20 4คูณ5เป็น 20 4คูณกับอะไรจะได้ 8 4คูณ2เป็น 8 ก็จะได้ 15 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร ข้อ 1 ตอบ 15 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร ต่อไปข้อ 2 นะคะหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร ตัวตั้ง 315 เมตร 49 เซนติเมตรตัวหาร 7 7 หาร 3 ไม่ได้นะคะต่อไป 7 คูณอะไรไม่เกิน 31 ก็จะได้ 7 คูณ 4 เป็น 28 28 แล้วนับไปให้ถึง 31 ค่ะ 28 แล้ว 29 30 31 เหลืออีก 3 นะคะต่อไป 7 คูณกับอะไรจะได้ 35 7 คูณ 5 เป็น 35 ต่อไป 7 คูณกับอะไรจะได้ 49 ได้ 7 คูณ 7 เป็น 49 ได้ 45 เมตร 7 เซนติเมตรข้อ 2 ตอบ 45 เมตร 7 เซนติเมตร ข้อ 3 หน่วยเป็นกิโลเมตรกับเมตรตัวตั้ง 424 กิโลเมตร 816 เมตรตัวหาร 8 8 หาร 4 ไม่ได้ต่อไป 8 คูณอะไรไม่เกิน 42 ก็จะได้ 8 คูณ 5 เป็น 40 นับไปให้ถึง 42 ค่ะ 40 แล้ว 41 42 เหลืออีก 2 นะคะต่อไป 8 คูณกับอะไรจะได้ 24 8 คูณ 3 เป็น 24 ต่อไป 8 คูณกับอะไรจะได้ 8 8 คูณ 1 เป็น 8 ต่อไป 8 คูณกับอะไรไม่เกิน 1 ก็คือ 8 คูณ 0 ได้ 0 1 ลบ 0 เหลือ 1 นะคะ ต้องนำ 1 ไปรวมกับ 6 ต่อไป 8 คูณกับอะไรจะได้ 16 8 คูณ 2 เป็น 16 นะคะก็จะได้ 53 กิโลเมตร 102 เมตรข้อ 3 ตอบ 53 กิโลเมตร 102 เมตร ข้อ 4 หน่วยเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตร ตัวตั้ง 108 เซนติเมตร 6 มิลลิเมตร ตัวหารคือ 6 นะคะ 6 หาร 1 ไม่ได้ ต่อไป 6 คูณอะไรไม่เกิน 10 ก็คือ 6 คูณ 1 เป็น 6 นับต่อไปให้ถึง 10 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 เหลืออีก 4 6 คูณอะไรจะได้ 48 6 คูณ 8 เป็น 48 6 คูณกับอะไรจะได้ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 นะคะ ก็จะได้ 18 เซนติเมตร 1 มิลลิเมตร ข้อ 4 ตอบ 18 เซนติเมตร 1 มิลลิเมตร ข้อ 5 หน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร ตัวตั้ง 830 เมตร 75 เซนติเมตร 5 คูณอะไรไม่เกิน 8 ก็จะได้ 5 คูณ 1 เป็น 5 นับไปให้ถึง 8 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 เหลืออีก 3 5 คูณอะไรไม่เกิน 33 5 คูณ 6 เป็น 30 นับไปให้ถึง 33 ค่ะ 30 แล้ว 31 32 33 เหลืออีกเท่าไหร่คะ 3 5 คูณกับอะไรจะได้ 30 5 คูณ 6 เป็น 30 ต่อไป 5 คูณอะไรไม่เกิน 7 5 คูณ 1 เป็น 5 นับไปให้ถึง 7 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 เหลืออีก 2 5 คูณกับอะไรจะได้ 25 5 คูณ 5 เป็น 25 ได้ 166 เมตร 15 เซนติเมตร ข้อ 5 ตอบ 166 เมตร 15 เซนติเมตร ข้อ 6 หน่วยเป็นกิโลเมตรกับเมตร ตัวตั้ง 1,989 กิโลเมตร 720 เมตร หารด้วย 9 9 หาร 1 ไม่ได้ ต่อไป 9 คูณอะไรไม่เกิน 19 9 คูณ 2 เป็น 18 นับไปให้ถึง 19 ค่ะ 18 แล้ว 19 เหลืออีก 1 ต่อไป 9 คูณอะไรจะได้ 18 9 คูณ 2 เป็น 18 ต่อไป 9 คูณกับอะไรจะได้ 9 9 คูณ 1 เป็น 9 ต่อไปนะคะ 9 หาร 7 ไม่ได้ ต่อไป 9 หาร 72 เลยค่ะ 9 คูณอะไรได้ 72 9 คูณ 8 เป็น 72 9 คูณกับอะไรจะได้ 0 9 คูณ 0 ได้ 0 ได้ 221 กิโลเมตร 80 เมตร ข้อ 6 ตอบ 221 กิโลเมตร 80 เมตร เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ